บ้านรักผ้าม่านดีไซน์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอนก็มาติดฉากกั้นแอร์นะคะ เป็นฉากกั้นแอร์ PVC นะคะ แบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ จะใช้เป็นกระจกสลับนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะแอนก็จะใช้ตัวทึบนะคะ ส่วนสูงประมาณ เก้าสิบ เซนนะคะ ขนาดของลูกค้านะคะสามเมตรแปดสิบนะคะ แอนทำเป็นฉากกั้นสไลด์เดี่ยวนะคะ เดี๋ยวแอนให้ช่างนะคะ สไลด์ฉากให้ดูนะคะ เอาเลยค่ะ นี่นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ มองหาฉากกั้นแอร์นะคะ สไตล์สวยๆฉากญี่ปุ่นนะคะ เพื่อที่จะกั้นระหว่างบ้านนะคะ ให้ดูสวยงามหรือว่าช่วยให้ความเย็นของแอร์นะคะ เย็นขึ้นนะคะ ก็สามารถเลือกใช้บริการฉากกั้นแอร์นะคะ แบบสไตล์ญี่ปุ่นได้นะคะ ค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ แอดไลน์นะคะ หรือเบอร์โทรแอนมาได้เลยนะคะ แอนรับปรึกษาฟรีออกแบบฟรีนะคะ มีแบบขนาดกว้างคูณสูงนะคะ ส่งมาให้ทางร้านประเมินราคาให้ฟรีได้ค่ะ บ้านรักผ้าม่านนะคะ ยินดีให้บริการค่ะขอบคุณค่ะ